ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที ข่าว CPI ทำพิษเขียวสั้นเตรียมแดงต่อ ไม่ควรถือ BUSD ต่อแล้วจริงหรอ อัปเดตกับราคาวันนี้กันครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด วันสองวันนี้ข่าวร้ายมาเติมนะครับ แต่ช่องเรามีข่าวดี ตอนนี้ทาง Bybit จัดกิจกรรมแข่งขันแข่งเทรดฟิวเจอร์รับรางวัลไปเลยครับ ง่ายๆนะ ถ้าเข้าร่วมทีมกับเติ้ลรับรางวัลสูงสุด หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ รายละเอียดเพิ่มเติม ถ้าคุณสนใจในการแข่งเทรด ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ คุณแข่งเทรดกับเติ้ลอยู่ทีมเดียวกัน เราอยู่กับ Bybit ไปนานๆนะ และที่สำคัญมีคำถามอะไรถามในทีมแข่งได้เลยนะครับ ถามให้เหมือนคุณมาลงคอร์สเสียเงินกับผมเลยยินดีตอบเสมอเพราะผมเชื่อว่าเราจะเติบโตได้ เพราะเกิดจากการถามด้วยกันนะครับอ่ะใครสนใจรายละเอียดอยู่ข้างล่างไปลุยกันนะ อัปเดตข่าวสารก่อนไปวิเคราะห์กราฟ วันนี้มีสิ่งสำคัญอีกหนึ่งสิ่ง คือข่าวเรื่อง Core Retail Sale วันอ่ะเวลา สองทุ่มครึ่ง คาดการณ์ที่ ศูนย์จุดแปด ถ้ามากกว่า ศูนย์จุดแปด จะเป็นผลดีต่อดอลลาร์ ไม่ได้เป็นผลดีต่อทรัพย์สินเสี่ยง ทีนี้ไอ้คำเนี้ยที่ต้นพูดไปเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นคำตามตำรา ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ยกตัวอย่างครับ อย่างข่าวล่าสุดเลย CPI ที่ประกาศไปเมื่อวานนี้นะ ประกาศไปปุ๊บ มีทั้งสูงกว่าคาดการณ์และเท่าคาดการณ์เลย แต่สุดท้ายตลาดครับ ดี เอ็กซ์ วาย เห็นไหม ประกาศออกมามากจริงครับ มันสูงจริง มันก็ดีขึ้นตามตำรา แต่ที่สำคัญทรัพย์สินเสี่ยง เช่นคริปโต ไม่ได้ตามตำราแบบนั้น ทรัพย์สินเสี่ยง เช่นคริปโต ร่วงจริงครับ แต่ร่วงเสร็จแป๊บเดียวก็ดีดขึ้นต่อ เติ้ลเลยไม่อยากให้ทุกคน จัดหรือตัดสินว่า อ๋อ ค่าสมมติว่าเราอ่านตำราหรืออ่านจากเว็บไหนมาแล้วบอกว่าค่ามันมากกว่าคาดการณ์จะเป็นผลดีต่อคริปโต ก็ในระยะสั้นอาจจะใช่ หลังจากนั้นเป็นอย่างไรให้กราฟเขาเฉลย อย่าไปเดาเนาะ อย่าไปเดา นี่คือสิ่งที่ผมเตือนทุกครั้งที่เราจะมาเทรดตามข่าวหรือมีความผันผวนเกิดขึ้น และอีกเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นบทพิสูจน์เนาะ ใครเทรดสั้น ใครรับความผันผวนได้ หรือไอ้แท่งแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นมาอยู่แล้ว อยู่ที่คุณจะเอาตัวไปรับมันหรือเปล่า ถ้าคุณไม่เอาตัวไปรับมันยินดีด้วยครับ คุณไม่เสี่ยง แต่ถ้าคุณเอาตัวไปรับมันแล้วคุณเจ็บ ก็ยินดีด้วย คุณได้บทเรียนข้อสำคัญไปแล้วนะ นอกจากข่าวตรงนี้เองนะ มีในส่วนของ อ่า เดี๋ยวคุยเรื่อง BUSD กันภายหลังนะ มาอัปเดต Bitcoin กันนะ อ่า ก่อนที่อัปเดต Bitcoin ดี เอ็กซ์ วาย ครับ แล้วตอนนี้หลังจากที่ ดี เอ็กซ์ วาย มันดีดตัวขึ้นมาแล้วติดแนวต้านอยู่ ก็เติ้ลมองว่าค่อนข้างสำคัญว่าถ้าฝ่า หนึ่งร้อย สามจุดห้า ตรงนี้ไปได้ครับ อาจจะเห็นการพักตัวลงต่อของตลาดคริปโต ซึ่งมันควรจะพักตัวมานานแล้วนะ <laughs> เออ ก็เดี๋ยวรอลุ้นครับว่า ดี เอ็กซ์ วาย จะขึ้นไปทะลุแนวต้านไหม ถ้าทะลุขึ้นไปเงินอาจคริปโตอาจจะไหลออกกลับมาดอลลาร์ตรงนี้ได้ ในฝากฝั่งของ Bitcoin หากเราดูในกราฟ Time Frame ใหญ่จะสังเกตเห็นว่าเมื่อวานนี้ปิดเป็นแท่งเขียวรับข่าว ซี พี ไอ ดีดขึ้นมาชนแนวต้าน สองหมื่นสองพันสามร้อย ที่เราคาดการณ์กันไว้ครับ ไปดูในภาพ สี่ ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ณ ปัจจุบัน สี่ ชั่วโมงย่อลงมาเล่นแถวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วดีดขึ้นไปหา อี เอ็ม เอ ห้าสิบ พร้อมกับช่วงที่เป็นแนวต้าน ปัจจุบันหากกราฟใน สี่ ชั่วโมงยังอยู่ระหว่างแท่งเทียน ยังอยู่ระหว่าง อี เอ็ม เอ สองร้อย สีเขียว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สีเหลือง จะยังมองว่าเราอาจจะยังไม่เห็นเทรนด์ชัดในภาพภาพ สี่ ชั่วโมงนะ แต่เติ้ลจะบอกว่าหาก Bitcoin ไม่หลุดครับ หาก Bitcoin ไม่หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อยู่นะ ดังนั้นใครที่จะเปิด short ระมัดระวังในช่วงนี้ด้วยนะ อ่ะ เราเห็นเทรนด์ละว่าอ๋อโอเค มันประกาศข่าวขึ้นมาแล้วมันยังดูไม่เป็นเทรนด์นะ ถ้าเราดูในกราฟสี่ชั่วโมง ยังมีโอกาสทั้งขึ้นต่อได้อีก หรือจะลงต่อ แต่แน่นอนว่าในภาพใหญ่เรา confirm ในใจกันมาแล้วว่าโห เฮ้ยภาพใหญ่อ่ะ มันหลุด low แล้วนะ เนี่ยมันหลุด low แล้ว อาจจะพักตัวลงไปได้อีก อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง เฮ้ย ไม่ใช่เรา bias ว่า โอ้ก็ภาพเล็กมัน rebound แล้วอะ ติดแนวต้านแค่นิดเดียวเองไม่ได้ขึ้นไปได้อีก เฮ้ย ถ้ามันไม่ขึ้นล่ะ คุณมีแผนไหม เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าอนาคตจะขึ้นหรือมันจะลง แต่เราต้องรู้ว่ามันขึ้นทำยังไงแล้วลงเราจะทำอย่างไรบ้างครับ ในมุมมองของคนที่มีของและไม่มีของล่ะ และแน่นอนครับ ณ ตอนนี้โหทุกคนมองน่าจะมองเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ฉันจะ short Bitcoin ดีไหมอ่าฉันจะ short Bitcoin ดีไหม ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ตอนนี้ผมจะไม่ยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทำอะไรครับ เพราะผมไม่มั่นใจจริงๆ ว่านะตรงนี้ที่มันย่อลงมา มันจะมีโอกาสขึ้นไปต่อหรือลงต่อไหม เพราะยังไม่ได้มีอะไรที่บอกเราเลยว่าเฮ้ยมันน่าจะไปทางไหน เดี๋ยวรอตลาดเฉลยครับ แต่เติ้ลยังมองเหมือนเดิมนะ หากเรามองเป็น pattern hit in หากเรามองเป็น pattern head and shoulder เราจะมี target อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย ครับ และจุดรับที่เรามองไว้คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับช่วง สองหมื่น เนาะที่เราเคยมองไว้ว่าถ้าเกิดย่อลงมาน่าจะจบรอบบริเวณนี้ และถ้าเราตี Fibo ดูนะเนี่ยตี Fibo ดูคร่าวๆ เราก็จะสังเกตเห็น หนึ่งสิ่งคือเห็นไหม หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย อยู่ที่ Golden Ratio หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสนะที่อาจจะย่อถึงตรงนี้ได้ รอดูต่อครับ Bitcoin ยังคงไม่ได้มีสัญญาณอันตราย ที่บอกว่าเฮ้ยฉันจะถล่มลง หรือจะมีสัญญาณกราฟที่บอกว่าฉันจะไปแล้ว รอดูต่อสักวันสองวันเติ้ลว่าเดี๋ยวเทรนด์กำลังมาแน่สำหรับตัวของ Bitcoin นะ ต่อมาเป็นข่าวเรื่อง BUSD หลายคนเอ่อกังวลนะครับ หลายคนกังวลแล้วเอายังไงต่อ ทีนี้พอผมไปฟังหลายๆแหล่งมาเนี่ย คิดว่าส่วนที่จะมีปัญหามากที่สุดคือ BUSD ในสหรัฐนะ แต่ตัว BUSD ตรงเนี้ยที่เราใช้กันอ่ะมัน global แล้ว อ่า อย่างพวกเราเนี่ยคงไม่ได้ส่งผลกระทบหรอก ใครที่อยู่สหรัฐอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นถือเหรียญอื่น ซึ่งถ้าเกิดหากเราไปดูในกราฟ BUSD เอง มีข่าวร้ายมาหลุด peg ไป จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หลุด peg ไป จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันก็เริ่มกลับมาเท่า หนึ่ง ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็กราฟยังคงไม่มีความกังวลนะ ไม่มีความกังวล แต่เติ้ลจะบอกแบบนี้ ทุกครั้งที่มีข่าวร้าย เราจะต้องติดตามดูเสมอว่า อุ๊ย ฉันถือ BUSD อยู่ แล้วฉันสบายใจด้วย ฉันมั่นใจ ติดตามข่าวต่อครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่สบายใจ คุณหยุดถาม แล้วคุณก็ไปโยกเงินไปถือเหรียญอื่นซะ เพราะถ้าคุณไม่โยกเงินออกจาก BUSD คุณก็จะไม่สบายใจ คุณก็จะเครียดและไปถามหาคำตอบกับคนอื่นๆเรื่อยๆว่าฉันควรทำอย่างไรดี และคนเดียวที่ทำให้คุณสบายใจได้คือตัวของคุณเอง ถ้าคุณสบายใจ คุณมั่นใจถือต่อไปครับ ถ้าคุณเฮ้ย โอ้โห กลัวมากเลย เครียดมากเลย ย้ายเถอะครับ ย้ายเถอะ คุณจะได้ไม่ต้องกังวล ไปถือเหรียญที่คุณมั่นใจ Stablecoin อื่นมีให้ถือเยอะแยะนะครับ ในด้านของ ซี ซี ก็ออกมาตอบโต้กับข่าว FUD ตรงนี้เหมือนกันนะ แต่มีข้อความหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็ เออว่ะ เป็นประเด็นเหมือนกัน เขาบอกว่า Binance จะยังคง support BUSD ต่อไปนะ แต่ในอนาคตเนี่ย คือเขาก็คาดการณ์ไว้แล้วแหละว่าผู้ใช้งานอาจจะเปลี่ยนเป็น stablecoin อื่นกัน เขาอาจจะไม่ถือ BUSD กัน ไปเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่น ซึ่งเขาก็จะปรับตามผู้ใช้งานว่าถ้าเกิดคนเปลี่ยนไปถือเหรียญอื่นกันเยอะ อาจจะเลิกใช้ BUSD เป็นคู่เงินหลักในอนาคต ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่า Binance จะยกเลิก BUSD แต่ถ้าเกิดกระแสการที่เขาเอ่อนักลงทุนเขาไม่ใช้ BUSD กันไปใช้ Stablecoin กันเยอะอาจจะลด Product ที่เกี่ยวกับ BUSD นะครับ ยังไงก็มาติดตามกันต่อนะว่าข่าวตรงนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอดูว่า ยู เอส ดี ซี ที่ไปไปฟ้อง <laughs> ที่ไปฟ้อง BUSD เนี่ยจะโดนด้วยไหมนะครับ ศึก Stablecoin มาแล้ว รอดูกัน <laughs> ต่อมา บี เอ็น บี บี เอ็น บี ก็พูดไม่พูดอะไรเยอะครับ เราคุยกันในเรื่องของสมมติฐานว่าในส่วนของกราฟ week ที่ปิดเป็น bearish engulfing เจอแท่งเทียนนี้ที่กราฟไหนระวัง week ถัดไปร่วงต่อและ บี เอ็น บี ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ บี เอ็น บี ก็เป็นหนึ่งในนั้นกราฟเทคนิคอลบอกเรามาก่อนแล้ว และมีข่าวร้ายตามมาทำให้ บี เอ็น บี ก็ยังคงไม่วิ่งไปไหนเลยนะครับ ยังคงไม่วิ่งไปไหนเลย ยังคง sideway อยู่มานานแล้ว กลับมาที่แนวรับ สองแปดศูนย์ สองห้าห้า เป็น สอง แนวรับที่ต้องติดตามต่อ และมีเส้น trend line สีขาวตรงนี้ครับ ที่ดูว่า เอ๊ะเขาย่อลงมา สอง ครั้งบริเวณนี้นะ ครั้งที่ สาม ย่อลงมาแล้วจะกลับไปได้ไหม ถ้ากลับไปไม่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เจอกันสำหรับตัวของ บี เอ็น บี ปัจจุบันผมยังไม่ได้วางแผนเทรด บี เอ็น บี สักเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้วางแผนเทรด บี เอ็น บี สักเท่าไหร่เนาะ ซึ่งถ้าเกิดเราดูแบบ เราลองเข้าไปดูในภาพเล็กๆนะ ในภาพเล็กๆ บี เอ็น บี เห็นอะไรบ้างครับ เราคงจะเห็นว่า อ่ะ นี่ไง bullish divergence มาและเล็กๆ เห็นแท่งเทียนกลับตัว rejection มาแล้ว อ่า ก็เริ่มเห็นแล้วว่า บี เอ็น บี อาจจะย่อมาประมาณนี้ แล้วจะพักตัว sideway หรือจะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สามร้อยยี่สิบ อันนี้ต้องรอดูต่อไปนะว่าเขาจะมีพฤติกรรมอย่างไร แต่ปัจจุบัน บี เอ็น บี ต้นยังไม่เล่นนะครับ ยังไม่เห็นทรงที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะ ใครเล่น บี เอ็น บี อยู่ก็ระมัดระวังเรื่องข่าวร้ายตรงนี้ด้วยนะครับ หลายคนยังจ้องเล่นอ่ะยังหลายคนยัง panic อยู่นะ ก็ระมัดระวังกันด้วย ต่อมา APT เป็นหนึ่งตัวที่ผมเปิดไปใน Bybit นะครับ เพราะว่าผมไปลงแข่งตรงนี้อ่านะครับ ใครอยากลงแข่งเรียนเชิญนะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปหรือในคอมเมนต์ไปดูกันได้ เปิดไปแล้วนะครับ ก็ให้แผนไปใน ไลน์ นะครับ ทั้งใน ไลน์ กลุ่มใหญ่แล้วก็ในกลุ่มแข่ง ใครอยากอยู่ในกลุ่มแข่งของเติ้ลทำได้ง่ายครับ เพียงแค่สมัครแข่งเทรดแล้วก็ส่ง ยู ไอ ดี นะครับ ทั้ง Bybit หรือ โอ เค เอ็กซ์ มาที่ Facebook ของผมจะเชิญเข้ากลุ่มแข่งนะ แผนของ APT ตรงนี้เรียบง่ายมาก เรามองในกราฟสี่ชั่วโมงครับ เราเห็นอยู่แล้วว่าเทรนด์ภาพใหญ่เกิด Hidden Bullish Divergence แต่ Hidden Bullish Divergence ไม่ใช่จุดที่เราจะตัดสินใจเข้าซื้อ จุดที่เราตัดสินใจเข้าซื้อมีสองอย่างครับ อ่า มีสามอย่างไม่ใช่สองอย่าง มีสามอย่างคือหนึ่ง เราเห็น Bullish Divergence ที่เกิดขึ้นมาครับ ที่เกิดขึ้นมา หลังจากนั้นเกิด Divergence แล้วมี Bullish Engulfing ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นจุดตัดสินใจซื้อของเราก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะรอชัวร์ รอที่จะเบรกเส้นกด pattern ตรงนี้ไปก่อนเนาะ ผมบอกว่าอ่ะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามัน break out ก็เตรียมเข้าซื้อนะ และจุด stop loss อยู่ที่ สิบสองจุดสองเจ็ด ถ้าหลุด สิบสองจุดสองเจ็ด อันนี้โดดออกทุกกรณี และอีกหนึ่งมุมมองในเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ หากในอนาคตยัง sideway และกลับไปยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เส้นสีเหลืองได้ เติ้ลมองว่า APT ตัวนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ โดยแนวต้านหลักๆที่ผมมองเป็นเป้าระยะสั้นคือ สิบแปดจุดห้า นะ สิบแปดจุดห้า มาดูกันว่าถ้าเบรกต่อไปได้ เดี๋ยวเราค่อยหาเป้าต่อไป ปัจจุบันผมยังเปิด long อยู่และคิดว่ามานี้อาจจะ run trend ไปนานพอสมควรเลยนะ ถ้าตลาดเป็นใจคงจะเห็น APT to the moon กันอีกหนึ่งรอบ ใครสนใจใครเล็งเหรียญนี้อยู่ ผมว่าจุดนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะตรงนี้มันดีดขึ้นไปแรงแล้ว แต่ยังมีมุมมองของการที่เขาอาจจะย่อลงมาไหมเพื่อรับเราแล้วค่อยเทรดหน้า long ขึ้นไป แบบนี้ก็โอเคอยู่นะสำหรับตัวของ APT และตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ IMX ที่เรากาวมาหลายวัน ถ้าผมพูดตรงๆนะว่าผมโอ้โหกลัวมากนะ คือ IMX เป็นอีกหนึ่งตัวที่ย่อลงมา <laughs> ที่แบบเฉียด stop loss ผมไปนิดเดียวนะครับ แล้วมันก็ดีดไปหลังจากข่าว CPI ปัจจุบัน IMX เนี่ยตอนแรกผมมองไว้สองกรณีคือ เออหลุดเลยไหมเนี่ยเป็น head and shoulder แล้วหลุดเลยไหม ปรากฏว่าไม่หลุดครับ ไม่หลุดนะ แล้วมีการ break swing high ไปแล้วด้วย ก็เลยมั่นใจครับว่าอาจจะปรับไป ที พี ที่ หนึ่งจุดสอง นะ อาจจะปรับ ที พี ที่ หนึ่ง ไว้ที่ หนึ่งจุดสอง เมื่อก่อนเนี่ยคุยไว้ว่าประมาณ หนึ่งจุดสองแปด ใช่ไหม ตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะ ที พี ที่ หนึ่งจุดสอง แล้วนะครับ แน่นอนกราฟขึ้นแรงจะมีการย่อบ้าง เป็นเรื่องปกติ ก็ต้องรอดูต่อว่าจะเป็นอย่างไร ผมเข้าตั้งแต่จุดเก้าเจ็ดนะ ผมเข้าตั้งแต่จุดเก้าเจ็ด ปัจจุบันสวยครับ ผมบอกเลยว่าสวย แค่รอดูตอนย่อว่าเฮ้ยเขาย่อลงมา ผมมองในหนึ่งชั่วโมงนะ อี เอ็ม เอ สองร้อย หนึ่งชั่วโมงรับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่อันนี้อาจจะโดดออกก่อน แต่ถ้ารับอยู่มีแนวโน้มครับ ที่อาจจะขึ้นไปถึง ที พี หนึ่งจุดสอง ได้ และหลายคนได้ออเดอร์นี้กันซะเยอะนะ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าโหยสมมตินะว่าได้จุดเข้าซื้อใกล้กับผมอ่ะ คุณอาจจะวาง stop loss เหนือทุนก็ได้ครับ เพราะถ้ารอบนี้มันลงมาต่ำกว่าคุณเนี่ยทุนเนี่ยผมว่าอาจจะขึ้นยากแล้ว แต่ถ้าเกิดอุ้ยโอเค มันย่อลงมาไม่ถึงทุนของเรา ก็ run ต่อไปครับ เป้า หนึ่งจุดสอง ยังคงมองอยู่สับตัวของ IMX นะ อ่ะ ถ้าวันนี้เนี่ยคงประมาณนี้แหละ สรุปวันนี้กันบ้างครับ มีข่าวอะไรบ้าง กิจกรรมแรกนะที่เรา support กับอ่ะที่ Bybit support เราแข่งเทรดนะครับ เติ้ลอัดฉีด หนึ่งพัน เหรียญ อัดฉีด หนึ่งพัน เหรียญในทีมใครสนใจสมัครได้อยู่นะ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์กับ description ไปกดกันได้ สอง ข่าวครับ มี call resale วันนี้ที่ต้องระมัดระวัง ส สาม มีส่วนของเอ่อ BUSD สรุปไม่ง่ายใครสบายใจถือต่อไม่สบายใจโยกไปถือเหรียญอื่นนะครับ คุณจะได้ไม่เครียดเนาะและ APT ครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจถ้าเกิดมันย่อลงมา ใครตกรถในโครงสร้างในสัญญาณต่างๆ การเปิด long ยังคงได้เปรียบ อันนี้น่าสนใจในการเล่นมากๆนะ สุดท้าย IMX เปิดหน้า long ทนไว้ก่อนนะครับ ใครกลัวหลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ภาพหรือชั่วโมงโดดออกก่อน ใครแข็งสายแข็งก็รอหลุด low ครับ ศูนย์จุดเก้าสองห้า หลุด low ตรงนี้หนีออกก่อนเนาะ เป้า หนึ่งจุดสอง ปรับเป้าลงมาแล้ว ก็ถ้าถึงเป้าโดดกันนะครับ ไม่ต้องโลภมาก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเติ้ลเท่านั้น ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อยากให้เติ้ลวิเคราะห์เหรียญไหน พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปได้มากเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามะนาวส่วนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย